เกาะแองเจิล ดินแดนแห่งความลึกลับ และปาฏิหาริย์ บ้านของฉัน ฉันเป็นผู้พิทักษ์ของมัน ฉันคอยเฝ้าระวัง Master Emerald และทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่นี่ รวมถึงทั้งพืชและก็พวกสัตว์ทั้งหลาย และอารยธรรมอื่นๆที่สูญหายไปจากเกาะมาช้านาน ฉันทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองมาตลอด และนั่นเป็นวิธีเดียวที่ฉันชอบฉันไม่ต้องการใครอีกแล้ว แต่บางที ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงถ้าฉันไม่ได้รับผิดชอบตรงนี้ ทำไมฉันถึงต้องได้รับเลือกให้มาทำหน้าที่ตรงนี้ด้วย อาจจะเป็นกรรมละมั้ง หลายพันปีก่อนที่บรรพบุรุษของฉันได้ขโมยพลังที่ไม่ใช่ของพวกเขา คำถามก็คือ เดิมทีนี่มันเป็นพลังของใคร ใครสร้างเทวสถานของมรกตพวกนี้ และพวกเขาหายไปไหน เพื่อปกป้องบ้านของฉัน ฉันต้องรู้ทุกซอกทุกมุมเท่าที่เป็นไปได้ ฉันได้สำรวจเกาะจากบนลงล่างแล้ว แต่ฉันยังค้นพบสิ่งใหม่ๆในทุกๆวัน เส้นทางใหม่ระหว่างภูมิภาคของซากปรักหักพังและเผ่าอีคิดหน้าต่างๆ และเศษซากเหล่านั้นเคยเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อน เฮ้ย โอ้ย ฮะ เดี๋ยวก่อนเจ้าตัวน้อยให้ฉันช่วยเอง อ๋อ <laughs> เฮ้ย ฮะ อ๋อ เฮ้ย โอเอ๋นะโอเอ๋เออเอ้ยนี่ไงใช่อันที่ตามหาอยู่ใช่ไหม อ๋อ อืม อืม ดูแปลกตาฮะ โอ้ เฮ้ย มันดูเก่าแก่ มากกว่าซากปรักหักพังเนี่ย ฉันว่าน่าจะ อ๋อเออ เออโอ้ โอ้ นั่นมันอะไรเนอะอะไร แล้วฉันอยู่ไหนเนี่ย ที่นี่ไม่ใช่เกาะของฉันนี่ นี่เป็นหนึ่งในกับดักของแกเหรอ Eggman เผยตัวออกมาซะ อืม โอ้ลอบโจมตีเหรอ เออ แน่จริงก็เข้ามา เย้ เย้ ไม่ว่าใครจะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้โผล่หัวออกมาซะเราจะจัดการเรื่องนี้โดยการสู้กันอย่างยุติธรรมและหลังจากที่ฉันชนะแกก็ต้องส่งฉันกลับบ้าน เข้าใจไหม เออ อ๋อ นั่นใครอะ อ๋อ อ๋อ ฮะ เฮ้ย ฉันทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองมาตลอดและนั่นเป็นวิธีเดียวที่ฉันชอบ ฉันไม่ต้องการใครอีกแล้ว แต่บางครั้ง